วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะจะเป็นอูคูเลเล่นะครับผมนะของยี่ห้อ Better นะครับผมนะนี่เลยนะครับก็จะเป็นไซส์โซปราโนนะครับผมนะเป็นไซส์21 นิ้วนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบลายกวางแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับผมนะก็จะเป็น ตัวไม้หน้าจะเป็นหน้าไม้ spruce นะครับผมนะส่วนไม้ข้างไม้หลังก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับผมนะแล้วก็ตรง fingerboard จะเป็น rosewood นะครับผมนะส่วนลูกบิดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นลูกบิดโครเมียมอย่างดีนะครับผมนะเห็นเลยนะครับผมนะก็เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมนะก็จะเป็นไซส์โซปราโนนะครับผมนะก็จะไม่ใหญ่มากนะครับผมนะ ลองฟังเสียงกันคร่าวๆกันดูนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเสียงคร่าวๆนะครับผมนะ ก็เจ้าอูคูเลเล่ Better ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ